วันนี้นะครับจะมา ให้ดูแผลฉี่กัดของพี่อ้วนกันนะครับว่า มันร้ายแรงขนาดไหนแล้วก็ ควร ที่จะป้องกันให้ดีๆนะครับถ้าใครที่มีแมวเป็นแบบนี้ครับที่เป็นอัมพาต คือใช้เวลารักษานานมาก ที่เห็นนี่คือจุดสุดท้ายนะครับเป็นจุดที่ มันเป็นสะเก็ดหุ้มอยู่นานมากต้องใช้ยาตัวเนี้ยเป็นเจลแล้วก็ จริงๆเป็นทั้งหมด 4-5 จุดนะครับแต่ว่าจุดอื่นหายหมดแล้วเหลือจุดนี้เป็นจุดสุดท้าย ก็เลยแบบเนี่ยต้องรอให้ หนังที่ลอกอยู่อ่ะมันหลุดออกไปก่อนถึงจะทายาได้ถึงข้างในนะครับ ก็ ประมาณเดือนครึ่งนะกว่าจะหายนะครับ แผลจะค่อยๆเล็กลงจากข้างนอกขอบมันจะค่อยบีบตัวบีบตัวเข้านะครับ ถือว่าเร็วนะ เพราะว่าได้ทายาจริงจังตอนที่หนังหลุดก็ประมาณแค่ 2 อาทิตย์ก็หาย เอาแสบ นุชเห็นนะวันนี้ทองแดงหูเจ็บเนี่ยแล้วตรงนี้ก็เจ็บเป็นแผลด้วยแสบไปทำทองแดงทำไมครับทำไมต้องสู้กัน ปอกคอก็หายเห็นไหมเนี่ย ทองแดงเขาอายุเยอะกว่าเราอะฮะไปทำร้ายเขาทำไม ดูสิ อ่ะเดี๋ยวนุชเอาปลอกคอมาให้ใหม่เราไม่ต้องดื้อ วันนี้เฝ้าตึกนี่เหรอ นุชเห็นนะอยู่ชั้น2ทั้งวันเลยวันนี้ แขนแสบ ไปข้างนอกกัน มาเร็วๆออกไหมไม่ออกเลยวันนี้ไม่ออกเขาออกทางนี้ได้ อ้าว
รับส่วนลดทันที 220 บาท ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
ขาวพองไว้เย็นๆ เดี๋ยวจะมาลองไอ้นี่นะครับเป็นถุงมือสำหรับ หวีขนแมวนะ ขาวพองค่อนข้างจะขนร่วงเยอะนะครับ สำหรับหวีขนแมว ขาวพองก็ขนร่วงเยอะเดี๋ยวลองดูนะ ใจเย็นลูก ขนเขาร่วงเยอะจริงๆอ่ะผมก็งงเหมือนกัน โตมาเป็นแมวขนยาวมาก ดูดิ เยอะมากนะขนร่วงเยอะมาก อย่า ขนร่วงเอาจริงเอาจังมาก คงต้องหวีเขาทุกวันแล้วครับสายเขาทุกวัน ดูที่จะไปไหนดู ขาวพอง ตาหวานมันนอนอยู่ดีๆ ดูนะครับเยอะมาก